สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราเนี่ยก็จะมาแต่งหน้าแล้วก็จะมารีวิว เครื่องแต่งหน้าอันใหม่กันค่ะ ซึ่งเครื่องแต่งหน้าอันใหม่ของเรานั้นก็คือ นี่เลยค่ะ blush on อันใหม่นะคะ ก็อันนี้เนี่ยมีราคา 174 บาทนะคะ กล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ นี่นะคะ blush on ของเราเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวนะคะ จะมีกระจกแล้วก็สามารถเปิดลงมาก็จะเจออีกหนึ่งชั้นนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เลื่อนขึ้นมาเลื่อนออกมาเลยค่ะ ก็จะมีอีกหนึ่งชั้นนะคะ ครบเซตเลยค่ะสำหรับ blush on ชุดนี้นะคะ174 บาทคือคุ้มมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปล้างหน้าแล้วก็ทาครีมบำรุงผิว จากนั้นก็จะมาแต่งหน้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาทาครีมนี้นะคะ อันนี้จะเป็นทารองพื้นนะคะรองพื้นเนาะ จากนั้นทาเลยค่ะ จากนั้นเราจะมาเริ่มขั้นตอนการแต่งหน้าเลยนะคะ เราจะทาแก้มก่อนนะคะ ใช้ที่ปัดแก้มเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นเฉพาะ blush on มี blush on ประมาณสัก4เฉดนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ปัดแก้มนะคะ แกะออกมาเลยค่ะก็ใช้ปัดเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาทาลิปสติก เราจะใช้เป็นลิปตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาทาตากันนะคะ
น่ารักไหมคะ แต่งเสร็จแล้ว เสร็จยังคะ
น้องพิมจะใช้เป็นสีชมพูนะคะ ชมพูตรงนี้นั่นเอง ไปทำกันค่ะ ตอนนี้เราก็ทาเสร็จหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราจะไปเปลี่ยนชุดกันค่ะ ชวิง เสร็จแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนชุดแล้วก็การแต่งหน้าของน้องพิมนะคะ ไปดูกัน
ถ้าก่อนแต่งกับหลัง
วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย